สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะกลับมาพบกับพวกเราสองคนปูเป้ค่ะ
พี่ตุ๊กตาค่ะ
วันนี้พี่ตุ๊กตาจะพาเรามาดูอะไรกันคะ
จะพามาชม All-new Civic ค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นเจนที่
สิบเอ็ดแล้วค่ะ
ลองมาชมดูนะคะว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้างค่ะ
ไปกันเลยค่ะ All New Civic คันนี้มาเครื่องยนต์เท่าไหร่คะ
เครื่องยนต์ตัวนี้นะคะ ไม่ใช่เทอร์โบธรรมดาค่ะ เป็น หนึ่งจุดห้า VTEC Turbo เลยค่ะ
อือหือมันต้องแรงมากๆเลยใช่ไหมคะพี่ตุ๊กตา
แรงมากเลยค่ะ เพราะว่าตัวนี้นะคะมีแรงม้าสูงสุดถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด แรงม้าด้วยกันเลยค่ะ
โอ้โห แล้วมันกินน้ำมันไหมคะ
ประหยัดน้ำมันค่ะ ตัวนี้ประหยัดน้ำมันถึง สิบเจ็ดจุดสอง กิโลเมตรด้วยกันนะคะ แล้วก็สามารถรองรับ อี แปดห้า ได้ด้วยค่ะ
โอ้ ย ดีจังเลยค่ะ ตัวนี้เรามาทั้งหมดกี่รุ่นคะ
มีทั้งหมด สาม รุ่นด้วยกันนะคะ
อ๋อ
เป็นรุ่น
นี่ก็เป็น อีแอล
อีแอล อี แอล Plus แล้วก็รุ่น อาร์ เอส รุ่นนี้ค่ะ
โอ้ ตัวอักษร อาร์ เอส ที่มันสวยจังเลยค่ะพี่ตุ๊กตาค่ะ
ไม่ใช่สวยอย่างเดียวนะคะ ที่ว่า New Civic ตัวใหม่รุ่นนี้ดูหรูหรามากขึ้น แต่ยังคงความสปอร์ตวัยรุ่นเหมือนเดิมค่ะ
โอ้โห นี่ค่ะ กระจังหน้าก็มาใหม่ด้วยใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่ค่ะ สปอร์ตวัยรุ่นมากเลยค่ะ
โอ้ ยสวยจังเลยค่ะพี่ตุ๊กตา
แล้วก็ตัวนี้นะคะ ไฟตัดหมอกมีทุกเกรดทุกรุ่นเลยค่ะน้องเป้
แถมให้ทุกคันเลยเหรอคะ
ทุกรุ่นทุกเกรดรุ่นนี้จัดเต็มใช่ค่ะจัดเต็มทุกอย่าง
มากับตัวรถเลย โอ้โหทำไมรอบนี้ฮอนด้าใจดีจังเลยค่ะพี่ตุ๊กตา
ใช่ค่ะ คุ้มค่ามากเลยค่ะ ถ้าซื้อรุ่นนี้เพราะว่าจัดเต็มทุกอย่าง
โอ้ยดีค่ะดีค่ะชอบ
แล้วมีอันนี้ด้วยนะคะน้องเป้
ว้าว คืออะไรคะเนี่ย
ดูหรูหราดูแพงไหม
ใช่เลย ไหนไหนขอขอหนูจับหน่อย
บางเบามากเลยค่ะพกสะดวกสบาย
โอ้โห ทำไมมันสวยจังอะคะ เอาไว้ทำอะไรคะเนี่ย
ตัวนี้เขาเรียกว่า Honda Smart Key Card ใช้สำหรับเปิดปิดประตูอัตโนมัติ
มันมีด้วยเหรอคะ หนูไม่เคยเจอ
มีสิคะ มีสิคะทันสมัยไหม
นี่ฮอนด้าเขาทำเป็นที่แรกเลยป่ะคะเนี่ย
ที่แรกเลยค่ะ
โอ้โห ดีจังเลยค่ะคุณตุ๊กตา มันทำอะไรมั่ง
เนี่ยแค่น้องนะคะ น้องปูเป้ใส่กระเป๋าเปิดปิดประตูอัตโนมัติได้เลยค่ะ
อ๋อ ก็คือเรามีแค่ smart key card ใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เปิดประตูขึ้นรถได้เลย
ใช่เปิดปิดแบบนี้ได้ด้วยนะคะแบบสัมผัสแบบนี้ค่ะ
โอ้ยหรูหราจังเลย
ไฮโซ
เดี๋ยวหนูขอลองหน่อยโอ้ แล้วก็อย่างนี้เลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ โดยที่ไม่ต้องเอากุญแจออกมาเลย
โอ้ยสุดยอดเลยค่ะ
แจ๋วไหมคะ
แจ๋วค่ะ
น้องเป้มานี่แล้ว มาดูนี่มาดูนี่
อ๋อ อะไรคะพี่ตุ๊กตา
นอกจากที่เมื่อกี้พี่ตาบอกนะคะ ดูนี่ค่ะ แค่เพียงสัมผัส เราสามารถเปิดได้เลย ปกติเราต้องเปิดแบบนี้ใช่ไหมคะ ตัวนี้เด้งมาเลยค่ะ
โอ้โห
ไฮโซไหม
แบบเนี้ยเหมาะกับปูเป้เลยค่ะพี่ตุ๊กตาเพราะเป้ชอบเดินถือของมาอย่างนี้
ใช่ค่ะแล้ว ด้านท้าย ใช่ค่ะ แล้วด้านท้ายก็กว้างขวางด้วยค่ะ
น่าจะได้ไม่ต้องยกแล้วสิคะแบบเนี้ย
ใช่ค่ะ
โอ้ย อือหือทำไมภายในมันกว้างขวางสบายอย่างนี้อะคะพี่ตุ๊กตาค่ะ
ก็พี่ตาบอกแล้วไงคะว่า Civic ตัวรุ่นใหม่ เจ็ดสิบเอ็ด เขาเน้นความกว้างขวาง สวยหรูทันสมัย
อือหือแล้วอันนี้อะไรคะเนี่ย
ตัวนี้เป็นระบบแอร์ค่ะดีไซน์ใหม่สวยหรูไหมคะ
โอ้โห หรูจริงๆค่ะหนูอยากได้เลยเนี่ย
<laughs> พร้อมด้วยเครื่องเสียงนะคะ หน้าจอแบบสัมผัส เก้า นิ้วด้วยกัน
หนูหนูหนูขอลองกดหน่อยได้ไหมคะ
ลองได้ค่ะ สะดวกสบายกดง่ายมาก
โอ้ยเป็นหน้าจอทัชสกรีนด้วยเหรอคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวค่ะพี่ตุ๊กตาหนูเห็นมีคู่มือด้วยอะ
ใช่ ตัวคู่มือตัวนี้นะคะ น้องไม่ต้องไปดูแคตตาล็อกให้ยุ่งยาก กดดูตรงนี้ได้เลยค่ะ สะดวกสบายมาก
เท่ากับว่าเวลาเวลาหนูจะไปดูอะไรหาข้อมูลอะไรเงี้ยหนูก็กดอ่าน
หาได้ในนี้เลยค่ะ
อืม เทคโนโลยีล้ำสมัยสุดๆเลยค่ะ
ใช่ค่ะ น้อง น้องเป้ค่ะ ยังไม่หมดแค่นี้นะคะตัวนี้นะคะ
ค่ะพี่
มี Apple CarPlay แบบไร้สายด้วยค่ะ
คือยังไงคะพี่ตุ๊กตา
ก็คือไม่ต้องยุ่งยากมีสาย ยู เอส บี อะไรแล้ว เราสามารถเชื่อมต่อแบบไร้สายได้ด้วยสะดวกสบายมาก
ใช่เป้ใช้รุ่น ตอนที่ใช้รุ่นเก่าอยู่เนี่ยมันต้องเสียบสายก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ ต้องไปหาสายอะไรให้ยุ่งยาก อันนี้ไม่ต้องเลยค่ะ เชื่อมต่อได้เลย
โอ้ยดีจังเลยค่ะ
แล้วก็ มีไอ้นี้ด้วยนะคะ เอาโทรศัพท์มาเลยค่ะน้องเป้
ทำไมคะ
ตัวนี้นะคะ นอกจากตัวไร้สาย Apple CarPlay ยังมีโทรศัพท์แบบไร้สายอีกค่ะ ไฮโซไหมคะ
อ๋อ
เหมือนรถรุ่นใหญ่เลยค่ะ
นี่มันชาร์จได้เลย
ชาร์จได้เลยค่ะ ลงปุ๊บ ชาร์จได้เลย
อ๋อดีจังเลยค่ะพี่ตุ๊กตาหืมเทคโนโลยีล้ำสมัยมากเลยค่ะ
ใช่ค่ะ สะดวกสบายด้วยนะคะ
อืม ดีค่ะดีค่ะ เห็นเขาบอกว่าใน Honda Civic ทุกเกรดเนี่ยมี Honda Sensing หมดเลยใช่ไหมคะพี่ตุ๊กตาขา
ใช่แล้วค่ะที่พี่ตุ๊กตาบอกค่ะว่า New Honda Civic รุ่นใหม่นะ Full Option ทุกเทคโนโลยีนะคะ โดยเฉพาะระบบ Sensing มีให้ทุกรุ่นทุกเกรดค่ะ แล้วก็พิเศษกว่านั้นนะคะมีระบบเตือนรถคันหน้าเคลื่อนที่ด้วยค่ะ
โอ้ ดีจังเลยค่ะ อ๋อ มันใช้งานยังไงคะพี่ตุ๊กตา
ใช้งานยังไงสมมุติว่าพี่จอดรถไฟแดงอยู่พี่อาจจะฟังเพลงเพลิน
ค่ะ
แล้วรถข้างหน้ามีการเคลื่อนที่ มันจะมีสัญลักษณ์เตือนและเสียงเตือนให้เรารู้ค่ะ
อ๋อ อย่างนี้ดีเลยค่ะ เพราะว่าเวลาเราติดไฟแดงเป้ชอบเล่นโทรศัพท์
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็ช่วยเราได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โหดีจังเลยค่ะทำไมรุ่นนี้มีเทคโนโลยีเยอะมากจังเลยคะพี่ตุ๊กตา
วันนี้พี่ตาพูดแค่เพียงเล็กน้อยนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจแวะเข้ามาชมที่ศูนย์ Honda บางชันได้เลยค่ะเพราะตัวนี้คุ้มค่ากับเงินที่ลูกค้าซื้อแน่นอนและมั่นใจในการขับขี่ค่ะ
อื ม อืมวันนี้ข้อมูลหมดแล้วใช่ไหมคะ
ยังมีค่ะแต่ว่ามันเยอะมาก
อ๋อ ได้ งั้นก็ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจก็สามารถเข้ามาที่โชว์รูมเราได้เลยใช่ไหมคะ
ติดต่อ ใช่ค่ะ แวะเข้ามาเยี่ยมชมได้เลยหรือติดต่อที่เบอร์
หรือ ใช่
ศูนย์ สอง เก้า หนึ่ง เก้า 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 เจ็ด เก้า
หรือทักมาทางเพจของพระนครฮอนด้าสาขาบางชันก็ได้เช่นกันนะคะ
เพจฮอน ใช่ค่ะ ไอจี
สำหรับวันนี้
TikTok ก็มีนะคะ
เออ ช่องทางการติดต่อมีเยอะมากเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะการรีวิว Honda Civic Gen สิบเอ็ด ก็จบครบเรียบร้อยแล้วนะคะพี่ตุ๊กตา
ถ้าอยากเป็นเจ้าของติดต่อมาได้เลยค่ะ
โอเคค่ะ งั้นสำหรับวันนี้
สำหรับวันนี้ ขอบคุณและสวัสดีนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย